มึงเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูไม่บอก
ไม่พูดไม่พูด
อันนี้มึงดูเปอร์เซ็นต์การเป็นฆาตกรได้ว่าเป็นฆาตกรกับนักสืบกี่เปอร์เซ็นต์
เอาว่ะ กูดูอยู่ เอ้ยโอเคโอ้โหอย่างที่กูหวังไว้เลยเฮ้ยนั่นฟุกใช่ไหมนั่นฟุกใช่ไหม
โอ้ยกูจะบอก เฮ้ยกูรู้ละใครเป็น
ไอ้นี่แบบว่าไอ้เสื้อดาว
มึงอะ
กูไม่ใส่เสื้อดาวไอ้เหี้ย
กูบอกได้กูบอกได้กูบอกได้เพราะว่ากูโดนมันฆ่าไปแล้ว
ถ้ามึงตาย
กูก็ถามอยู่อ่ะกูถามอยู่ว่านั่นใช่ฟุกใช่ไหมแล้วกูก็โดนเลย
มีคนตามกูดูอยู่
กูนี่แหละตามมึง
ใช่เปล่า
เฮ้ยมีคนตามกูโอ้โนโอ้ยมันถือดาวอ่าใครวะ
เอาอันนี้ไม่ใช่ป๋อเอาเออ
ไอ้ข้างบนเหรอ
เอ้ากูตาย
ไอ้นะไอ้ฟุก
ไอ้สตีฟ ไอ้สตีฟ
ไอ้นั่นเลย
ไม่ใช่กู
บอกแล้ว
ไอ้นั่นเลยที่มันฆ่ากูเฮ้ยรวมตัวก่อนไหมรวมตัวก่อนไหมกูจะเชื่อใจได้ไหมเนี่ยมันรวมกลุ่มกันดิ
เฮ้ยกูเจอ
อะไรมาแล้วเหรอ
เหมือนมันได้มันเหมือนมันถือไอ้ที่มือ
ไอ้นี่ฟุกปะเนี่ยไอ้ที่มันไอ้เนี้ยเนี่ยไอ้ฟุกหันหลังนี่มึงวะย่อดิไอ้ฟุกย่อดิ เออนี่โอเค
โอ้ยมันวิ่งมาไหมวันนี้วะ
เฮ้ยกูเจอไอ้แซกแล้วเนี่ยแซก
ไม่ใช่แค่แซกคนเลย
เดินเก็บทองกันนะ
เอาดิ เฮ้ยมีคนเดินมามีคนเดินมากู
สวัสดีครับ เฮ้ยเสื้อดำ
ไอ้ ไอ้ฟุกหนีไปโอ้ย
โอ้ยขี้ปะติ๋วใช่ไหม
ไอ้ฟุกหนีไปแล้วเหรอ
เสื้อดำ
ไอ้ฟุกอยู่เนอะ
ตามกูอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่มันตามมาอยู่ตามมาอยู่
ใช่วะไม่เห็นมี
มันอ้อมเปล่ามันอ้อมเปล่ามึงดูดีๆเฮ้ยเก็บธนูดิฟุกเก็บธนูนั่นน่ะธนูเดินไปตรง
เฮ้ย
creeper
เฮ้ยเสื้อดำเหมือนกู
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้วยิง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 ดีๆนะดีๆ
มันทำเหี้ยอะไรวะ
เออบ้าบ้า
ฟุกสู้มัน เอ้ย
เฮ้ยกูว่าไอ้คนนั้นเป็นว่ะไอ้หัวใจม่วงๆอ่ะ
ไหนเอ้ยไม่ใช่คนข้างๆที่
เฮ้ย ตกใจเฮ้ยไอ้นี่ป่าวะ
เฮ้ย เฮ้ยกู
กูรู้ข้างๆเฮ้ยไอ้หน้าสงสัย
มันออก เฮ้ย
ไม่เข้า
สงสัย
ไอ้ฟุก วิ่งนะ
อยู่ที่ตรงไง
เฮ้ยนั่นนี่อยู่กับไอ้ตัวคนที่มีธนูอ่ะอยู่มันไว้แต่อย่าไปใกล้มันเกินเดี๋ยวมันระแวงไอ้พวก
ไอ้หน้าเป็ดไอ้หน้าเป็ดอย่า
เฮ้ยอย่ายิงมาอย่ายิง
ไอ้หน้าเป็ด ไอ้หน้าเป็ดอย่า
อย่ายิงอย่า
ไอ้หน้าเป็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฝออยู่ตรงนี้
ไอ้นั่นไอ้ป๋ออยู่ไงหน้าเป็ดไว้ไอ้หน้าเป็ดมันมีธนู
อยู่กับไอ้หน้าเป็ด
ไหน
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
นี่โคตรชั่วร้าย
ไอ้ สกินไม่โคตรชั่วเลย เฮ้ยไอ้นี่เป็นฆาตกร
ฮะ
ไหนไหน
มันใช่ปะวะมันกูเห็นเป็นเลย
ไอ้แซคมึงอยากเห็นอะไรไหม
อะไร
อย่าไอ้แซกอย่า
อะไร
อย่าอยู่ใกล้มัน
ตามมานี่ตามมานี่ ตามมานี่
อะไรเอ้ย
ไอ้แซกอย่าไอ้แซกอย่า
อะไรวะ
ไอ้ฟุกตามมึงมาตามมึงมา
มุมมืดมุมมืดอย่า มุมมืดเป็นมุมมืดแซกอย่า
ไม่รอดให้ได้อีก2 นาทีเราชนะแล้ว
แสงอุตสา
เนี่ยไอ้เสื้อดำอ่ะไอ้เสื้อดำ
เอามาล่ะ
ไอ้หน้ายิ้มอ่ะ
อุ้ยมัน
เนี่ยตามมาตามกูมา
โอเคโอเค เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
เอาแล้วแก่ดำไป
เนี่ยไอ้ตัวเนี่ย
โอเคตามมันไปตามมันไป
เนี่ย
โอ้ยไอ้จริงด้วยโอ้กูว่าแล้ว
ว่าละ
ไอ้แม่งหันดาบใส่กูเลยขึ้นไปแม่งเลี้ยวกลับมา
เฮ้ย ตายหมดเลย
หมกศพ หมกศพไป
หมกศพตายห่าโอเคมา
มาเลยขอเป็นอีกรอบ
เฮ้ยกูเป็นโลอื่นแล้วว่ะ
อุ้ยมันบ่งใบ
แต่ต่างจาก Innocent ก็คือธนูมึงยิงได้ไม่จำกัดอะ
ใครตายวะ
เอ้ากูตาย
เอ้าเฮ้ยธนู drop แล้วอยู่ไหนวะ
อุ้ย ออกเอ้ยแต่แม่งตายอยู่ข้างหัวกู
โอ้ no way
ธนูตกอยู่ไหนวะฉันต้องเป็นคนครอบครองมัน
ตุน
น้ำหนักธนูเหรอ
มาธนูมาธนู
ไอชาติชั่ว
เฮ้ยธนูนั่นไง ไอ้
ไอ้หน้าไม่อาย
ว่าทำไมแม่งวิ่งมาแม่งถือดาบมาเลย
ไอ้หน้าไม่อาย
โอเชตกูรู้ละใครเป็น
ไอ้หน้าไม่อายกูจะฆ่ามึงละไอ้หน้าไม่อาย
แม่งแคมป์อัศนีเลย
แม่งศพเต็มตรงนี้ศพเต็มเลย 4-5 คนนี้ เฮ้ยมันฆ่าเอาอีกแล้ว ไอ้ปองมึงเห็นไหมข้างล่างอ่ะมึงเห็นไหม
เห็นว่ากูเห็นชัดเจนเห็นทุกอย่าง
เห็นศพไหมศพเกลื่อนเลยอ่ะ
กูเห็นทุกอย่างอ่ะ
นึกว่าสงครามไม่
โอ้ย
โอ้ยจบละ
มึงก็ได้แค่นั้นแหละแซกมึงก็ได้แค่นั้นแหละโอ้โหอะไรวะ
อุ้ยมาเลยชีเป็นตาย
กูทำบุญมาเยอะเกินไป
เฮ้ยมาเลยอยู่ข้างไอ้ป๋อเลย
เฮ้ยกูเกิดข้างพวกมึงทุก
กูหนีเลย
ไอ้เหี้ย
คนเลย
กูหนี
กูเจอไอ้ดำหน้ายิ้มอีกแล้ว
อุ้ยกูเกือบฆ่าพวกมึงแล้ว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
ไอ้ปอกูเชื่อใจมึงได้แน่นอน
มึงรู้เหรอกูอยู่ไหน
นี่ไงกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเลือกสักหนึ่งทางถ้าเลือกผิดมึงก็จะตกเราอะ
ไอ้ดำไอ้ดำเป็นไอ้ดำหน้ายิ้มมันฆ่ากูมันมาดักรถไฟฆ่ากู
ลองเข้าไปดิแซก
ไอ้ดำตาแดงอ่ะไอ้ดำตาแดงเป็น
เฮ้ย
มันฆ่าคนอยู่ตรงกลางคน
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเรารออยู่ตรงนี้แหละแซกถ้ามันมาปุ๊บเรานั่งรถไฟหนีเลย
ตรงกลางกับ
เฮ้ยนั่นใช่ปะไม่ใช่ปะ
ไหนวะ
มันไล่อยู่ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยนั่นใช่นั่นไงนั่นไงอ๋อนั่นอัน
มันมา เอากูแล้ว
เฮ้ย เอ้ยมันตามมาแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ยมัน
มาแล้ว
ไม่ใช่
เอ้ยหนีหนีหนี
เอาแล้ว
โอ้ย
ใช่ใช่ไอ้
ใช่ใช่ใช่มันถือดาบ
ไม่ใช่ก็เหี้ยเฮ้ยมันดักมันไปดักแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยมันดัก แล้วไอ้ปอ
กูหยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้
มันวิ่งไปดักแล้ว
เฮ้ยทางเดินไม่มีใคร
มาเลย
ทางเดินไม่มีใครทางเดิน
มันไปเลย
เดี๋ยวตัวเอ้ย
ไม่มันเดินไปอยู่มึงออกมามึงเจอมันอะ
เนี่ยเราไป
อุ้ยมันมามันมาจริง
แล้วไปทาง
ติดกูดาวติดกูดาว
ไปทางไหน
เรียบร้อยมันไปแล้ว
มาแล้วไอ้
ว้า
เรียบร้อย
โคตรอะไร แม่งโคตรสนุกเลย
มันข้ามศพไอ้เหี้ยสามคนเฮ้ยไม่ตายเหี้ยกับกูเลยสามศพ
ฮะ
กูก็ตายศพสตีฟอะ
มึงอยู่
ไอ้พวกแม่งตายอยู่ใต้เก้าอี้อ่ะ
เราสามคนจะอยู่ที่นี่ตลอดไป